หมออินเทิร์นเนี่ยกำลังเป็นประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมออินเทิร์นที่เพิ่งจบใหม่พอเข้าไปอยู่โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลศูนย์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่รับคนไข้ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นคนไข้เขาก็จะไปกองกันอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์นี่แหละครับเราก็จะได้เห็นทั้งภาระงานบรรยากาศของในโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอที่เราไปคุยเนี่ยครับเป็นคุณหมอที่อยู่ในโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทเขาเลยมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เขายังมีความต้องการที่จะอยู่ในระบบต่อไปแต่ก็ยังมีความคาดหวังว่าระบบมันควรจะดีกว่านี้ได้อย่างไรลองไปดูตัวอย่างของคุณหมออินเทิร์นคนนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อครับ เตียงผู้ป่วยในของโรงพยาบาลหาดใหญ่ล้นออกมาจากหอผู้ป่วยเรียงรายอยู่ตามทางเดิน โรงพยาบาลศูนย์แห่งนี้มีศักยภาพรับได้ที่เจ็ดร้อยเตียงแต่ในความเป็นจริงมีผู้ป่วยที่พักอยู่ที่นี่เกือบ หนึ่งพัน เตียงสะท้อนความจริงของระบบสาธารณสุขที่เป็นอยู่ตอนนี้เพราะหมอไม่สามารถปฏิเสธคนไข้ที่ได้รับการส่งต่อมาได้ มุมหนึ่งเป็นโอกาสดีสำหรับแพทย์เพิ่มพูนทักษะหรืออินเทิร์นที่เพิ่งจบใหม่ได้เรียนรู้คนไข้ที่หลากหลาย แต่อีกด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ถึงภาระงานและชั่วโมงการทำงานที่มากตามไปด้วย การออกตรวจคนไข้หรือราวอร์ดเป็นภารกิจประจำวันของแพทย์จบใหม่ใช้ทุนคนนี้ เช่นเดียวกับพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในทีมโดยหอผู้ป่วยอายุรกรรมมีจำนวนผู้ป่วยกว่า สามสิบ คน นายแพทย์ชุติชัยอาศิรการบอกว่าการคุยกับคนไข้แต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากันแต่โดยเฉลี่ยแล้วการราววอร์ดจะต้องเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพราะยังมีงานอื่นต้องทำ
คือส่วนหนึ่งอ่ะมีปริมาณคนไข้ด้วยแหละ ว่าทำให้แบบบางบางจุดเราก็ท้อแท้เนาะมีมีมีท้อบ้างเหมือนกันว่าแบบเออวันนี้เราก็ต้องตื่นมาตื่นเช้าเลยตั้งแต่จะจะตื่นมาลาคนไข้เจ็ดโมงอย่างเนี้ยเราก็ต้องตื่นหกครึ่งมาอาบน้ำเตรียมตัวหาข้าวกินก่อน แล้วก็มาเจ็ดโมงทำงานทำ activity เนาะ อ่าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นบางวันถ้าอยู่เวรด้วยก็อยู่ตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงเช้าวันถัดไป ได้นอนบ้างไม่นอน <laughs> ได้ได้นอนบ้างไม่ไม่ได้นอนบ้างก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงนะครับ
นายแพทย์ชุติชัยเป็นแพทย์จากโครงการร่วมผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทหรือ ซีเพิร์ด ซึ่งเป็นสัดส่วนแพทย์จบใหม่ที่โรงพยาบาลศูนย์หาดใหญ่ได้รับจัดสรรมากที่สุด ซึ่งจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าแพทย์จากโครงการนี้จะไม่ลาออกและยังอยู่ในระบบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเป็นคนในพื้นที่
ส่วนตัวก็ผมเข้าเรียนแพทย์ได้ด้วยตัวโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทนะครับก็โดยส่วนตัวผมอาศัยอยู่ที่หาดใหญ่ด้วยแหละเออก็ที่ที่ยังอยู่ในระบบก็เพราะว่าคงแบบเออบ้านอยู่ใกล้แหละเพราะว่าเดินทางอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบแย่อะไรครับ
อยากอยากให้ระบบสาธารณสุขมันดีขึ้นยังไงครับความคาดหวังของเราในอนาคต
ถ้าพูดถึงระบบสาธารณสุขเนาะก็คงไม่ได้มีแค่แพทย์หรอกคือมีปัจจัยหลายอย่างทั้ง โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งอ่ะมีทั้งหมอมีทั้งคุณพยาบาลมีทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆไม่ว่าเจ้าหน้าที่เข็นเปลเจ้าหน้าที่ เรื่องเอ็กซเรย์หรือว่าต่างๆทุกคนแบบ ก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลอ่ะขาดคนใดคนหนึ่งก็คือเหนื่อยแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ คือ ด้วยจำนวนภาระงานที่มันค่อนข้างเยอะนะก็ ถ้าให้ดีก็คงต้องเพิ่มเพิ่มจำนวนคนแหละ
อืม
ถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับ
ครับ
อืมแล้วก็แบบอะไรที่สามารถทำให้แบบตัว ทุกคนยังอยู่ในระบบก็คงเป็นตัวภาระงานสำหรับผมนะ
อืม
เออถ้าภาระงานมันไม่เยอะเกินไปอย่างอื่นโอเคมันไม่ได้เบียดเบียนเวลาชีวิต เออจริงๆผมว่า
ครับ
ก็ก็ก็อยู่ได้หรือว่าอีกอย่างนึงก็คือเอ่อ เรื่องของการทำงานด้วยกันนะครับคือด้วยความที่ว่า คนไข้คนคนหนึ่งมันมันไม่ได้มีแค่แพทย์คนเดียวที่ต้องดูแลเราก็ต้องทำงานร่วมกับคุณพยาบาล หมอหมอก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวมีทั้งแพทย์ใช้ทุนมีทั้งแพทย์เรียนต่อ Resident หรือว่าจะเป็นสตาฟอาจารย์แต่ละคนคือทุกคนก็ต้องทำงานร่วมกันเนาะ
ปัจจุบันโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้รับการจัดสรรแพทย์ใหม่จากสามช่องทางโดยเป็นแพทย์จบใหม่จากโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทมากที่สุด รองลงมาเป็นแพทย์พี่เลี้ยงหรือ Resident คือแพทย์ที่มาเรียนต่อเฉพาะทางและแพทย์ที่จบจากส่วนกลางได้รับการจับฉลากตามโควต้าหรือที่เรียกว่ากสพท
ถ้ามองที่ตัวจำนวนไม่ได้ขาดแต่ถ้าเราเอาตัวภาระงานเข้ามาเข้ามามองร่วมด้วยเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าด้วยบริบทที่เราเป็นโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยมีผู้ป่วยจำนวนมากที่มารับบริการเนี่ยบางทีก็เลยทำให้ภาระงานเนี่ยค่อนข้างที่จะที่จะสูง นะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาจะตอบเรื่องของ การขาดหรือไม่ขาดเนี่ยอาจจะต้องต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างถ้าตอบด้วยเชิงของกรอบหรืออัตรากำลังเนี่ยเรายังไม่ได้ขาดแต่ถ้ามองเรื่องของสัดส่วนของภาระงานด้วยเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราสามารถที่จะมีแพทย์เพิ่ม จำนวนที่มากขึ้นได้เนี่ยเพื่อกระจายอัตรากำลังไปสู่การทำงานเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ยังบอกด้วยว่าการทำงานเป็นทีมและวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นมิตรเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แพทย์จบใหม่ใช้ทุนยังอยู่ด้วยกันได้แม้โรงพยาบาลจะไม่มีนโยบายปฏิเสธผู้ป่วยที่ได้รับการส่งต่อจนต้องเสริมเตียงแต่กลุ่มอาจารย์แพทย์ที่ยังอยู่ในระบบก็ยังต้องสู้กับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยการคิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อมาช่วยแบ่งเบาภาระงานและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาให้ผิดพลาดน้อยที่สุด วชิรวิทย์ และบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน ส่วนใหญ่คุณหมออินเทิร์นที่ลาออกเนี่ยครับเพราะว่าเขาไปเจอปัญหาหรือว่าเจอภาระงาน load อยู่ในโรงพยาบาลศูนย์ อย่างโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่เรา ฉายภาพให้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะครับแล้วก็เป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่รับคนไข้ส่งต่อมาจากเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างเพราะฉะนั้นคนไข้โรงพยาบาลศูนย์เนี่ยเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลทุติยภูมิที่เป็นโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ย
อืม
ถ้าคุณหมอที่โรงพยาบาลนั้นเกินศักยภาพที่จะรองรับได้ก็จะส่งคนไข้ที่มีความซับซ้อนเนี่ยเข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์หาดใหญ่ก็เลยได้เห็นภาพเตียงล้น
อืม
ออกมาจากหอผู้ป่วยแล้วเขาบอกว่าเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วครับแล้วคุณหมอที่นั่นก็บอกว่าไม่มีนโยบายที่จะปฏิเสธคนไข้ด้วยคือมีเท่าไหร่รับหมดนี่คืออีกปัญหาหนึ่งจริงๆไม่คุณหมอไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาหรอกเป็นหน้าที่ที่ต้องทำแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นแหละมาคิดต่อว่าจะแก้กันยังไงต่อครับ
ค่ะ